หมกกบใส่หัวปีเอาแม่
ใส่ดอกปี
หนาเขาเอิ้นหัวปี หรือว่าใส่ลูกโดดนะแม่
แล้ว
ใส่หรอบ่
ไม่ต้อง
ใส่ดอกผักหอมบัวหอมครับต้นหอมบัวกับดอกอีตู บ่ใส่หอมแดงนะแม่ ใส่หยังแหน่ตอนนี้
ใส่น้ำปลาชูรส
ปลาแดก
ปลาแดกแซ่บนัว
แล้วก็ตำพริก
ตำพริก
นี่ครับหมกกบแล้วก็มีลูกโดดครับ แล้วก็ต้นหอมแล้วก็อีตู บรรยากาศตอนเช้าครับ โดนที่ได้ลุกตอนเช้าๆ ให้เอาเห็นดังแหวงข้างหลัง
เอาลงไปวัด
บอก
หลวงปู่ ผู้ติดตามไว้อยู่ แม่ผมไว้วัด อยาก
หยอดปลาแดกอีกแน่แม่
ตอนกบนี่ต้องตอนมันใหญ่เด้
โอ้แนะนำครับ
ถ้าตอนบ่ใหญ่มันแหย่
บอก
มันบ่แซ่บถ้าเฮาฟักมันบ่แซ่บฟัก ก็ต้องเฮ็ดตอนโคโลไปดี เวลาเฮาไปกินมันก็แซ่บ ปลาแดกใส่หลายแล้วอย่ามันเค็ม แซ่บนัวใส่หลายแล้ว นี่ว่าเป็นตอน
ใส่ผักอีตู
แซ่บ แซ่บด้วย แซ่บแล้ว
มีลูกโดดพร้อม ลูกโดดเยอะๆแซ่บครับ แต่ว่าต้องเฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่ๆครับมันจังสิบ่หัดบ่แหยะ
แซ่บ
จังแซ่บ ใส่หัวปีครับ โอ้ใส่เบิดโหลดแม่ปีกบจักตัวนี่
ตัวเดียว
กบตัวเดียวครับผมกบบักเอฟตัวนึง
เนาะเขาเฮ็ดขายแต่เฮ็ดขายเขาก็ใส่เบิดนี่
ใส่ปีหลายแห่งแซ่บเลย นี่นะครับหมกกบ หมกปลาเฮ็ดคือกันอยู่บ่แม่
คือกัน
คือกัน
นี่คือกันหมกปลาอะไรก็
แม่ที่แรกก็ ตำบักพริกครับ แล้วก็ใส่
ตำพริกตำตะไคร้
ตะไคร้พร้อม
ตะไคร้ ทั้งพันตะไคร้
จั่งบ่คาวบ่แม่
มันสิหอม
ตำพริกตำตะไคร้ครับ
เอา ซึ่งหน่อยนะ ใส่ลง
ใส่ปลาแดก น้ำปลาผงชูรสครับ ใส่เกลือนำก็ได้ แล้วก็เอาปีสับยับใส่ครับยำใส่ไปทีหนึ่ง แล้วก็ผักอีตู่กับต้นหอม บ่แซ่บก็ผงชูรสน้ำปลาเพิ่มอีกได้ครับแต่ระวังเค็มเค็มง่ายบ่แม่
เข้มง่าย
ระวังมันเค็มนะครับใส่ทีละน้อยหน่อยน้ำปลาปลาแดกหมู่นี้
บ่ปานใด
ใส่ลูกโดดลงไปนำ พริกสดสด ยามสุกมามันสิได้เผ็ดจั๊วจ๊าดแซ่บดีครับ เท่านี้ก็ได้จักหมกแม่โอ้ได้หลายหมกตัวกบตัวหนึ่งครับกบตัวใหญ่ ใส่ปีหลายแฮ่งได้หลาย
เฮ็ดบ่ใหญ่มันสินานสุก นานได้กิน ต้องเฮ็ดบ่น้อยๆ
ครับผมสี่หมกแล้ว หมกสุดท้าย เบิด ตำอยู่บ่แม่คือตำใส่นำกันนะบางอย่าง
บ่ได้ตำ
ตำใส่ครกได้อยู่บ่
บ่ได้ตำ
คนเอา
คนเอา สากคนเอา ตำแต่ตะไคร้ ตำแต่ตะไคร้กระเทียม
หมกหนูคือกันอยู่บ่แม่
หมกหนูก็เฮ็ดคือกัน
อยากแล้ว
ตำเลย
เฮ้ย เสร็จเรียบร้อยครับ รอนึ่งครับอาทิตย์นี้ นึ่งโดนบ่แม่นี่
เกือบชั่วโมงหมดแล้ว30 นาที
30 นาทีครับขั้นต่ำเกือบชั่วโมงแม่ว่า
จังหน่อย
ว้า
ลูกบ่ให้เกี่ยวไปเนี่ย
เฮ้ย ปั้นนอนอยู่ในตะละมังอีกแล้วเฮ้ย นักเลงปั้น เห่าอีเมียวเมียวเมื่อคืนนี้นี่บ่ หมาเข้ามาในบ้านอีปั้นเว้ย เฮ้ย อื้นอื้นห่มผ้าได้ไหมล่ะ โอ้ยอีคมนี่ก็จักซื้อแต่รถใหม่เว้ยอีคม เอ้าห่มผ้าเรียบร้อย มามองหน้าน่ะ มองหน้าไหนหน้าไม่ล้างปั้น นะครับอีกหนึ่งเมนูแนะนำครับ ทอดแมงระงำใส่ไข่ครับผม ใส่ต้นหอมนำ หรือว่าทอดไข่ใส่แมงระงำครับผม ว่าสิแกงใส่หน่อไม้ส้มแม่ โอ้ยังอยู่กันหน่อยแล้วเนาะ ครับ เมนูแซ่บๆอีกเมนูหนึ่งครับ หมกกบแล้วบ่แม่ หมกกบอยู่ไสเปิดเบิ่งแล้วแม่ เปิดให้ดูหน่อยสิ ซึ่งนะครับหมกกบ ก็บักเขือหมกใส่น้ำ เสร็จเรียบร้อยประมาณ40นาทีครับ50นาที จั่งสุก พริกกับแม่นสิไหม้เด้นี่ พี่ครับเราเบิ่งตอนกินครับผม ครับบรรยากาศข้าวเช้าครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหมกกบ ใส่หยวกโอ้ใส่ปีกล้วย บ่ใส่หยวกแล้วเบิ่งนะแม่ นี่ครับมีลูกโดดพร้อม
ก็หยอกแซ่บๆนุ่ม
ยังแซ่บอยู่แต่บ่ใส่จักเที่ย นี่ครับทอดไข่ใส่
เลยโดนมากจังสิมก
แม่เป้งครับอันนี้
ไม่อย่างนั้น
ทอดไข่ไก่ใส่กับโอ้แมงระงำ ลืมครับบ่ผิด แล้วก็ตำหุ่งเฮิมครับส้มผัก ทอดไข่ใส่แมงระงำแล้วก็มีต้มมะเขือครับ ผักสดๆ นี่ครับเมนูเด็ดวันนี้ก็คืออ่อมกบ โอ้หมกกบ เอาร้อนๆครับ เอาผิดเว้าถูกก็ที่นี้ ครับ กับลูกโดดลูกหนึ่งเลย
ไม่อยากจาง
พอดีเลยเป็นบานก็จางพอดีแล้ว
แม่ยันมันเข้มยัน
ครับครับ
ปากแม่มันจะเป็นไง ปากเทาแล้วมันจะเข้ม เป็นเนื้อกระจาง
ครับเอาไข่ใส่แมงระงำ มันจะไข่เลยครับทอดใส่ไข่กันเลยไข่มดแดง
มันจังแซ่บ อย่างนั้นไม่ส่ง มันแกงนั้นไม่ส่งเลย
ครับ น้ำมัน มันจะออกเค็มๆนิดหน่อยให้มันป่าอะไรบ้าง
มันจางเลยนะใช่หรอ มันเหมือนน้ำจางๆบ่แซ่บ มันไม่ใช่
เห็ดมันๆฉันหรอกกินกับส้มตำ ครับครับตำหุ่งเลย ครับบรรยากาศตอนเช้าครับผม แกะอีกไหมแม่หมกกบ มันต้องฟัง ปีกบาบเผ็ดด้วยครับ จวดจ่าที่กันด้วย เผ็ดมากก็ ตัวแสบมากครับผม นัว หอมกบ มันหวานผักกว่าที่นี่สุดยอดครับ บอกเลยว่าเด็ด มีปีกล้วยผสมลงไปพร้อม ครับเนื้อกบตัวใหญ่มาก เออแซ่บ ครับ
สมผักกับพอดีแซ่บ
บอก
เขาเคี้ยวปั๊บโอ้
แม่งมางำเยอะๆ ก็ไม่รู้ พุงตอนเช้า มันเพิ่มไม่ถึงตอนเช้าครับ
อันนี้มันจะ ต้องมาสอบ
ข้าวกรอบ ไม่ ปั้นเลย เขาไม่มาถึงด้วย โดดน้ำ แสบสาใจเลย กบตัวบักไงครับ ขาตัวมันโตเดียวครับเลยหามก แต่ปีหลายทั้งได้หลาย ครับ เออครับ ตั้งกล้องนะครับ
เห็นว่ามีพ่อน้องไปวัด
เอาถึงได้ครีมมาร์กหน้าพร้อมครับ ใส่เป็นอยู่บ่ล่ะแม่ มีกล้วยอีกแล้ว
ไก่ไปหมากินหมามากินไก่กิน หมาให้ลูกกิน
เนาะ เนาะ
หมาห้องบ่
สูงแล้ว ปลาบู น้ำมักหน้า แซ่บอ่อมกบครับ ใส่กระเทียมของบ่แม่น
อืม
อืม อืม ครับ แซ่บอ่อมกบครับ โอ้หมกกบ
เอาไปเอาของ
ฮะ
เงิน5 บาทเอา
เนี่ย
หน้านี่มันหนาอหย่างแม่
หนาแม่งน้ำ
นั่นมีแนวอื่น
เจ็บน้อย
มาดูใบไม้ร่วง
น้ำบกแม่งน้ำกับนี้
ฤดูแล้ง
บางคนว่ามันหนาไม่ละงำหนาไม่ละงำเลยครับช่วงน้ำลด
ไม่อยากกินข้าวกันหาข้าวเดียว
น้ำใน หนอง กำลังลด
น้ำมันลด
บางคนเข้าใจว่าแม่ละงำมัน มีหนาฝนช่วงฝนตก
มันมีนะ
น้ำกับนี้
อืม
พอจำได้หน่อยๆมีแต่ช่วงน้ำลดครับ ดูน้ำลดลงน้ำหนองน้ำสระ
มันเป็นน้ำ สมัยสมัยนี้น้ำเทียนน้ำไฟน้ำรถแต่ก่อนบ่มีดอกมันแรงก็คือแห้งเลย น้ำเทียนรถมันบงมันยังไม่ยัง น้ำขึ้นมาเทียน ทงหน้าเก่าไป
เขาเจ้าเข้าใจว่าสมัยเฮ็ดนาต้องท่วมน้ำนำไร่นา
เออก็แม่น
ก็มีคือกันครับช่วงนั้น ช่วง
ห่วง
แต่โบราณก็เป็นการคือมีน้ำเทียน
ดำนา
น้ำเทียนท่วมไร่นาท่วมเลิก
เพราะผมอยู่ปลายเขื่อนครับแล้วน้ำเขื่อนลดลงมัน สอดเอานำหญ้า
บ่น้ำเทียนลดลงน้ำที่พอดีเพียงแข้งหัวเข่านี่ แมงตุลีนี่แมงปอนี่จะไข่ลง เขาสิหาได้หลายคนนะดูน้ำท่วมทุ่งนาใหญ่น้ำกวางน้ำเต่าเฟียง หญ้าฟ่องแหน่เต่าเฟียงแหน่ มีแต่กุ้งมันกับเต่าแมงดา ระงำ พวกไทบ้านเขาสิหามาขาย เขาจึงไปหาแล้วจึงไปซื้อเอา
เขาเจ้าเลี้ยงบ่พ่อ
ฮะ
เขาเจ้าบ่ได้เลี้ยงบ่ได้สอนบ่
บ่ธรรมชาติ บ่แพงพอไปหาดูหากับผู้นั้นได้ ไปบ้านเฮา
แสดงว่ามันหลาย
ขยันไป หาตัวทองกวางน้ำเจียนท่วมเนาะ ท่วมมาแต่เก่าเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดหยัง
บ่พอใครแซ่บมากแม่นำ
เป็นสาธารณะน้ำท่วมเด้อ หน้านี้น้ำกำลังลดบาด มันบ่อยู่น้ำเลิกเด่น จุ่มหม่องเครื่องแข็งอะ
เขาเอางานสอนได้บ่พ่อ
บ่
วิ่งอย่างเดียว
อย่างเดียวเพราะมันอยู่น้ำตมมันงอก
ต้องเอาวิ่ง <coughs> สวิงสอนเอาอย่างเดียวครับ ปลาเขียวปลาเขียวใหญ่สอนบ่ได้
แข่ง วนไปวนมาบ่ได้มันได้กุ้งได้ซิว น้ำเลิกกับน้ำตื้นสอนบ่ได้ แห้ง มันฟู มันอยู่หน้าน้ำบ่ลงฮอดดิน เห็นเขาเจ้าแข่ง <coughs> มันไปวนมาแข่งตมอ่ะ ตมกับหน้าเขาวิ่งตมหลายกว่านกขึ้นเขาเจ้าไปล่าง มันเป็นหยังนะมึงหลังน้ำ แม่งขี้ไข่น้ำอยู่น้ำสิ่งสกปรก บ่เป็นแต่มากินดิบพร้อม ต้อง คั่ว ต้องมาแล้วก้อยคั่วสุกแล้วก็ยังก้อยก็แซ่บ
กินนี้เป็นแซ่บเลย
แซ่บอยู่แต่ว่าสายมักหมา
มัน
พวกตับท้องไข่ พอน้ำมันสกปรกเลย กินให้มีอนามัย
หมกกบแซ่บเนี่ยมันจาง กูจาง
ลวกฆ่าเชื้อซะก่อนจั่งมาก้อยดิบใส่หอมดิบใส่บักกอกดิบแซ่บคือกัน
พอดีบ่ กูว่าเอาน้ำปลาแดกแซ่บนัวใส่จักหน่อยโอ้ยเด้อค่ะ
สิมาอาศัยตัวสดๆมาสะใส่ล้วนกินก็ได้แต่ว่า
จางมันเค็ม
อัตราเสี่ยงสูงตายผ่อนส่งเชื้อโรคหยังแล้วเข้าไปนะครับเชื้อราจากตม สำหรับแรก
โอ้ยเลี้ยงปลาพร้อม
เขาว่าคนอีสานกินสกปรก แมงหน้างำหน้างำแมงในตมในหยังน้ำตื้น สกปรกมาก
มาจากคำว่าแมงหน้าง่ำนี่เขาจะเอิ้น
อืม
หน้าง่ำบ่ครับ
หน้างำหน้างุ่ม
อืม
มันงมหนามไป
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแมงระง่ำครับ
เอาเขายืดออก
คนภาคกลางเขากินบ่เป็นดอกคนอีสานกินเบิด
มันจะมีหน้ากากมันเลย ยืดออก
บ่
อืม
บ่กินแต่แมงบงขนคนอีสานกินเบิดทุกแมง ในน้ำ ในโคก เพราะว่าบ่กินแต่แมงบงขน เป็นด้วงเป็นหยังกินเบิด ตั๊กแตน ยังผ่านตาไว้กลับมาลองเบิ่งเบิด
ขายดวงซื่อๆมากขายอยู่
ถามกันแล้ว
เขาจะเอาไปขุดเอาเด้อ
ถามกันแล้วว่าบ่กินแต่แมงบงขน
คือมันกินยากด้ว
มันสิปากฝา
งมันด้วงอ้อยนะแม่
อืม เขาบอกมาขาย
หายากเลย
เงาอ้อยนั่น
อืม
คนเขาไหนมีเขานั่นเขาว่าน้องน้อยครับ
อืม
มันบ่ลงมาขาย เขาว่า
มาเกิดที่ภาคอีสานรับแนวว่าไหนก็ได้
เดี๋ยวเพื่อนคนกับปุก
แต่ก่อนสมัยมีป่าอ้อยทางชนเขาว่าตั๊กแตนลงของบรัฐตัวปราบ ถึงมาภาคอีสานนี่โอ้ย ยากกันไกล บ่ยังเอามาขายพร้อม บ่ได้เดือดร้อนงบรัฐเลย
แบบกินไม่บอก
อืม
แซ่บ
แต่กี้เขาปลูกก่อนเราทางชน ตั๊กแตนระบาดว่าซั้นของบรัฐ
อยู่ประเทศอื่นบินเบิ่งๆอยู่ครับแต่เป็นฝูง
เขาบ่กิน
อืม
เชิญมาอีสานนะบินมา เข้าปากเลย กินบ่ยากพอ
ปลาหมกกบครับสุดยอด
บ่กินคือแซ่บอย่างเดียวคนอีสานกินแมง ทอดขี้กัวได้เบิด
มันก็มันเนาะ
บ่กินแต่แมงบงขนคน
มาแล้วมา
แมงต่างๆเข้าปากเบิดแมงบงขนย้านขนมันปากฝา
เก็บทองกันเนาะ
อืม
สาเหตุ
ปั่นก็เกิดจากอีสานผมก็บ่กินมาอยู่แล้วครับ
เก็บทอง
อืม
เดี๋ยวบางหนาแม่ไปแล้ว
เอ้ปั่น คนภาคอีสานกันนะ
มันมาจากเมืองหนาวพุ่นหนาวชน พันธุ์มัน แคททั่วโลกนี่นะครับพวกคนได้หลายนะ
อืมเปก็นอนตันทางเขา รถเขาคอยหมอเมียเลย เอามึงแกะไปเลยซิมแล้วบ่
กินแล้วครับผมแซ่บมากเลยมัน น้ำแซ่บ
ข้าวเขียว
ภาพมัน
หวาน
มันกระทะเขียว กลับมา
โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม